มื่อฝากหรือลงทุนแน่นอนได้ผลตอบแทนผลตอบแทนที่ได้จากกำไรหรือการดำเนินดอกเบี้ยนะครับส่วนการลงทุนนั้นก็จะได้ผลตอบแทนจากการลงทุน2ก้อนนี้ก็จะเป็นอะไรครับ2ก้อนนี้ก็จะเป็นกำไรสุทธิหรือส่วนเกินของการบริหารแล้วก็ไปตรงไหนถูกแบ่งไปเป็นทุนสำรองทุนสำรองให้ไปไหนเอาไปลงทุนเห็นไหมครับ ทุนสำรองต้องหมุนด้านการฝากหรือลงทุนที่ก่อให้เกิดประโยชน์ไม่ให้มายุ่งกับสมาชิกอันนี้เป็นการบริหาร2ขาขาที่1กับสมาชิกขาที่2กับสถาบันการเงินเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับส่วนก้อนที่จะต้องแบ่งออกไปสันนิบาต นะไม่เกิน 10,000 บาทนะครับแล้วก็ให้เป็นทุน หุ้นทุนเรือนหุ้นที่ต้องแบ่งไปกันปันผลกับเฉลี่ยคืนแล้วก็กิจการของสหกรณ์นะครับปัญหาสุดท้ายเพื่อความมั่นคงท่านต้องการให้ดอกเบี้ยของสมาชิกลดไหม ถ้าให้ดอกเบี้ยของสมาชิกลดต้องทำอย่างไร ทุนเรือนหุ้นเนี่ยแพงที่สุดถูกไหมครับทุนเรือนหุ้นเนี่ยแพงที่สุด เพราะปันผลให้กู้6บาทปันผล5บาท50เท่ากับสหกรณ์ได้ส่วนต่าง50ตังค์เงินรับฝาก2บาท50สหกรณ์ให้กู้5บาท6บาทสหกรณ์ได้4บาท3บาท50เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นกับเงินรับฝากกับทุนเรือนหุ้นอันไหนจะได้กำไรมากกว่าก็ เงินรับฝากได้มากกว่า แต่ความผันผวนมันก็มีมากขึ้นนะครับเงินกู้นั้นก็พอสมควรมันอยู่กึ่งกลางระหว่างหุ้นกับเงินรับฝากสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับโดยเฉพาะสถาบันอุดมศึกษามีสถาบันอุดมศึกษาแห่งหนึ่งเงินรับฝากเป็น 47% ของทุนเรือนหุ้น เท่ากับครึ่งครึ่งเลยไม่ทุนเรือนหุ้นเป็น 47% ของเงินรับฝากขอโทษทุนเรือนหุ้นถึงเท่าเงินรับฝาก2เท่า มันถึงทำให้สามารถปันผลได้8บาทในขณะที่เงินกู้5บาท เนี่ยครับตรงนี้เป็นโจทย์ที่กรรมการจะต้องคิดว่าใช้เงินก้อนไหนในการบริหาร นะครับเสร็จแล้วถ้าสมมุติเราจะลดดอกเบี้ยลง นะครับเราก็ได้เงินตอบแทนน้อยลงแต่เราต้องการเงินลงทุนมากขึ้น ทุนสำรองท่านต้องมากเพื่อเอาทุนสำรองนั้นไปลงทุนแล้วจะได้เงินปันเงินเฉลี่ยคือ เงินตอบแทนจากการลงทุนมากขึ้น ในขณะที่ลดดอกเบี้ย ข้างซ้ายนะหดลงแต่ข้างขวานะเพิ่มขึ้นสัดส่วนของผลต่างอย่างเท่าเดิม เป็นโจทย์ใหญ่ที่สหกรณ์จะต้องกลับมาคิดเงินรับฝากของเราจะต้องให้ดอกเบี้ยมากกว่าธนาคาร เงินกู้ของเราจะต้องน้อยกว่าธนาคารดอกเบี้ยเงินกู้ต้องน้อยกว่าถ้ายังเท่าหรือยังมากกว่าเราไม่ประสบความสำเร็จ ต้องจำไว้อย่างนี้เลยนะครับ เรามองเลยเพราะเราทำธุรกิจเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มเพราะฉะนั้นของเราต้องถูกกว่าถ้าเราไม่ถูกกว่าก็ไม่ต้องทำให้ธนาคารเขาปล่อยเถอะ นะครับและในขณะเดียวกันเราได้เปรียบอยู่ตรงที่เรามีสวัสดิการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกนะครับมากกว่าเราฝากธนาคารธนาคารไม่เคยเฉลี่ยคืนเราฝากธนาคารนะครับเราไปถือหุ้นธนาคารธนาคารไม่เคยให้สวัสดิการกับผู้ถือหุ้น นี่ต้องคิดผมถึงอยากให้ท่านทำความเข้าใจกับระบบสหกรณ์ให้มั่นคงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่อย่างนั้นแล้วท่านจะไม่เข้าใจในเรื่องพวกนี้นะครับถึงบอกว่าสุดท้ายเราก็ต้องพูดกันว่าเราไม่ใช่ธนาคารเราไม่ใช่บริษัทจำกัดนะครับแต่เราเป็นสหกรณ์ สุดท้ายที่สุดก็คือหมายความว่า เราจะช่วยเหลือสมาชิกอย่างไร ท่านอย่าตอบนะครับว่าแค่ให้ช่วยให้กู้ไม่ใช่ ท่านต้องช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขา คำถามถ้าสมาชิกตาย เราจะเก็บดอกเขาไหม แต่แนวความคิดเดิมบอกว่าต้องเก็บทั้งหมด เวลาท่านทำฌาปนกิจสงเคราะห์ท่านให้เพื่อนได้คนละ20 บาทต่อศพ จริงๆแล้วนะถ้าดอกเบี้ยของสหกรณ์ที่สมาชิกตายนั้นไม่ถึง20 บาทด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นถ้าเรายกเว้นดอกเบี้ยได้ไหมหรือเราจะลดดอกเบี้ยได้ไหม มีสหกรณ์เครดิตยูเนียนหลายแห่งเขาทำ เขาช่วยถึงขนาดลดหนี้ด้วยซ้ำไป นะครับอันนี้คือตัวอย่างเหมือนกับผมถามสหกรณ์การเกษตรกู้เงินจากสหกรณ์ไปปลูกข้าวแล้ววันดีคืนดีน้ำท่วมข้าวตายหมดเงินที่เขากู้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์งอกงามแล้วเรายังอยากจะได้ผลประโยชน์งอกงามของเขาอีกไหม เหมือนกันครับสหกรณ์ออมทรัพย์ก็เหมือนกัน ถ้าเพื่อนกู้ไปแล้วถึงแก่กรรมเราก็ไม่ควรเอาดอกเขา เพราะนี่คือเราสหกรณ์แต่ถ้าเป็นธนาคารเก็บเรียบ เป็นข้อคิดนะครับการบริหารสหกรณ์ตามกฎหมายที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นอยู่ในพระราชบัญญัติสหกรณ์ทั้งเล่มเพียงแต่วันนี้มาย่อและแบ่งให้ท่านเห็นเป็นสัดส่วนว่าสุดท้ายเป้าหมายเราต้องการอย่างไรถ้าเกษียณอายุจากการเป็นจากรับราชการหรือพ้นจากวัยทำงานแต่ยังเป็นสมาชิกสหกรณ์ เราจะได้อะไร นี่คือข้อคิดก็ฝากกรรมการทุกท่านให้ไปดูเป้าหมายสุดท้ายของสหกรณ์ว่าต้องการอะไรกระบวนการต่างๆทั้งหมดนั้นเพื่อเป้าหมายสุดท้ายอย่างเดียวเอาละครับคราวนี้เราก็ได้กรอบที่ค่อนข้างชัดเจนคราวต่อไปเราอาจจะมาพูดกันถึงเรื่องความรับผิดชอบของกรรมการ กรรมการจะรับผิดชอบอย่างไรทำสหกรณ์อย่างไรจะต้องไม่ติดคุก หรือทำสหกรณ์อย่างไรและติดตามหนี้สินอย่างไรเอาไว้โอกาสต่อไปเดี๋ยวชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจะจัดเอกสารแบบนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ให้ท่านได้ศึกษาได้มีความอ่านจึงรู้เท่าเทียมกัน เราก็คงจะ พัฒนาพวกเรากันเองไปแบบนี้ตลอดไปสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ